ก็เหมือนเดิมครับทุกคนทุกท่านก็สวัสดีครับผม ผมช่องบ่าวพลทองคนร้อยเอ็ดผมก็พามาอัปเดต การสร้าง โครงสะพานเหล็ก ข้ามแม่น้ำยัง ก็ อัปเดตดูทุกคนอันนี้เดินมาจะนั่งมอเตอร์ไซค์ทุกคน ตรงนี้เขาลงหินคุกนี่ตรงนี้ พามา ถ่ายคลิปตรงนี้คุณได้ชมกัน จุดนี้ก็เหมือนที่ผมบอกแล้วมันอยู่หลังของบ้านบ้านวังยาวทุกคนจุดนี้นะข้ามมาจากสะพานยัง ข้ามมาจากนู่นนะ ข้ามมาจากบ้านบ้านดอนบ้านดอนห้วย หลังของหลังวัดป่าบ้านดอนห้วย เดี๋ยวพาไปถ่ายอยู่ข้างล่างทุกคน ไปถ่ายเดินถ่ายให้ดูทุกคน อันนี้อัปเดต นี่เป็นป่าอ้อยทุกคนก็วิวทิวทัศน์นี้ร้อนทุกคน ฝนฟ้าไปไหนหมดก็ไม่รู้ เมื่อวานทำท่าว่าจะตก ก็ไม่ตกฝนหายไปเฉยๆทุกคน เดี๋ยววันหลังจะพานั่งมอเตอร์ไซค์ถ่ายจุดหนึ่งทุกคนวันนี้ผมเลยพาเดินเดินถ่ายดูระยะใกล้ๆทุกคน เดี๋ยวพาดูข้างล่างหน่อยทางแม่น้ำชีที่รถสิบล้อลงไปเอาทรายอ่ะมัน แต่โครงสะพานเหล็กเขาตั้ง ตั้งเหล็กไปแล้วนะตั้งเป็นที่ว่ารองรับคานของเหล็ก ไอ้ มันจะเป็นคอนเทงคอนมันจะเป็นอะไรสะพานคอนกรีตหรือสะพานโครงเหล็กกันแน่ผมว่าโครงเหล็กอะ รถบดเขาอาจจะเขาอาจจะไม่รู้อะทุกคนเขาอาจจะพูดไปตามตามความคิดของรถบดนะที่ผมว่าถ่ายคลิปแต่ทีแรกอะ ผมว่าน่าเป็นโครงเหล็กเหรอ โครงข้างสะพานโครงเหล็กมากกว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นพวกคอนกรีตทุกคน ตรงนี้ทราย ก็ปรับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเนี่ยแต่ก่อนมาก็ยังไม่ปรับเห็นไหม แต่ก่อนก็ยังปรับอยู่ไงทรายกองเต็มไปหมดเลยทีนี้เรียบร้อยแล้ว ยังพอ <laughs> ไอ พอให้นี่ปะ
ครับครับ
อืม ไอไอ้นั้นมันโครงโครงเหล็กไหม
โครงเหล็กครับ
เป็นโครงเหล็กใช่ไหม
ครับ
อ๋อถามไอ้ถามรถบดว่าอะไรอ่ะเป็นโครงโครงคอนกรีตมันใช่หรือ
โครงเหล็กครับอันนี้
เป็นโครงเป็นโครงเหล็กเพราะว่าต้องเป็นโครงเหล็ก
สะพานสะพานเหล็กครับตรงนี้เป็นสะพานเหล็ก
เออสะพานเหล็กโครงเหล็กกันเนาะ
ครับ
ทำเป็นช่วงเป็นช่วงไประยะไป
ครับเขาก็วางตามตอหม้อเลยครับ
อ๋อมันเป็นบริษัทบริษัทเหมาบริษัทอะไรพ่อนี่คนเนี้ย
อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
เขาเขาแยกมาต่างหาก
แยกมาต่างหากใช่ไหมของพ่อทำแผนกอะไรของพ่อนะ
ทำนี้อันนี้ทำแต่พื้น
ทำแต่พื้นใช่ไหมของไอ้ชอทวีใช่ไหมของพ่ออ๋อ
ครับ
ของชอทวีเนี่ยตั้งแต่ไอ้ อำเภอไอ้เชียงขวัญ
เอ่อใช่ครับใช่
ไปถึงไอ้หนองพอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
สิ้นสุดหนองพอกใช่ไหม
ครับ
อืมพ่อเคยไปถ่ายคลิปอยู่หนองพอกไง
อ๋อครับครับครับ
เพิ่งรู้ไง เชียงขวัญก็ไปถ่าย วัดเชียงฉวนเชียงขวัญภูชัย
ครับ
พูนทองนี่หมดละถ่ายหมด
ครับ
แล้วพ่อพักอยู่ที่ไหนพ่อ
นู่นนะครับอยู่ที่พลทอง
อ๋อพูนทองน้อย
พลทอง
พูน
ที่อำที่โน่นเลย
พูพูนทองน้อย
ครับ
เออเขาเรียกว่านพูนทองน้อยแต่วันวันเดือไปอ่ะอืม
นั่นแหละ
พ่อว่าปีเจ็ดสองเนี่ยจะได้ขี่ไหมเนี่ย จะจบหมดไหม
ปีนี้ น่าจะจบหมดครับ ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้นแหละครับ
อืม เพราะเจ็ดสิบนี้ยังยังยังไม่ชัวร์
มันมันยังมีติดกรรมสิทธิ์ติดอะไรอยู่เลย
เออใช่เพราะว่าป่ายางของไอ้ตรงไอ้
ยังยังติดอีกหลายจุดครับ
เออบ้าน บ้านหวังบ้านโพสีป่ายางอ่ะยังมีปัญหาอยู่
ครับ
ตรงจะเหลือบ้านป้องไปอ่ะตรงนั้นนะ
ยังติดอยู่หลายจุดครับ
อืม แล้วโครงสะพานนี้ก็ทำไปเรื่อยเนาะ
ก็ก็ใช่อันนี้น่าจะเร็วครับเพราะว่าตอนนี้ตอม่อหมดแล้วนี่ก็เหลือแต่ขึ้นโครงเหล็กอย่างเดียวแล้วครับ
อ๋อตมก็ทำหมดแล้วเนาะ
ครับก็รอขึ้นโครงเหล็กทั้งน้ำสะพานนี้กับสะพานใน
ครับ
อุดอะไร บางบึงขี้บุ้งอ่ะ
อ๋อมันเป็นตรงนึงไอ้ตรงบ้านดอนม่วย
ครับบึงขี้บุ้งบึงขี้บุ้งกับตัวนี้แหละจะจะน่าจะสะพานเหล็กเสร็จ
ตรงที่เข้าไปหาไอ้ เอ่อตรงเข้าไปหาไอ้สถานีรถสถานีรถไฟน่ะ
ครับครับ
อืมพ่อไม่กวนนะขอบคุณนะพ่อนะ
ครับผม
เนี่ยพ่อแกทำเนี้ยของไอ้ทาง ก็คุยคุยกันถามกันคนถามพ่อแก เนี่ยก็ตอหม้อเขาทำไปหมดแล้วก็เหลือนี่แหละก็ทำไปเรื่อยเรื่อยนะทุกคนแบบนี้ นี่หน่อยก็เห็นคุกบลงทุกคนเนี่ยเห็นไหมที่เราถ่ายที่เขาดันทรายทรายมาลงลงแล้วนี่ แล้วก็เจ้าน่าจะมีผ้าอะไรนะแผ่น แผ่นกันไอ้สีขาวนะ ซับอะไรลองอีกทีหนึ่งคน เป็นโครงเหล็กทุกคนไม่ใช่เพียงไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คอนกรีตที่รถบดพูดนะนะที่ถามมันแต่คลิปแรกอะที่ถามแต่คลิปแรกอะไม่ใช่ทุกคน เป็นโครงเหล็ก มันเป็นโครงเหล็กนะทุกคน ผมพูดอีสานสักหน่อยเด้อทุกคน มันเป็นโครงเหล็ก มันบ่แม่นไอ้โครงไอ้ แผ่นคอนกรีต ก็น่าสิสิฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดนะทุกคนเพราะว่าไอ้ เป็นอย่างคือสิฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าต่อไปคือเขื่อนน้ำมาหลายมันสิเฮ็ดยาก น้ำช่วงมันน้ำมันสิมาหลายช่วงพุ่นแหละประมาณไอ้ ที่ก่อนเข้าพรรษาหลังพรรษาเข้าพรรษาไปทุกคน น้ำมันจะเยอะ ก็จะได้ทำทำได้หรือเปล่านะแต่น้ำมันขึ้นมามากนะ น้ำยังเวลาขึ้นมันขึ้นเยอะจริงๆทุกคน ตอนนี้น้ำยังยังยังทำได้อยู่เนี่ยก็น่าทำไปเรื่อยไหม เนี่ย จุดนี้เห็นไหม เนี่ยเดินถ่ายทุกคนได้ชมกัน มันก็ไม่ไกลมากทุกคน แมคโครเขาก็ ปรับพื้นให้ให้มันเรียบไง แบ็คแบ็คโคกับปรับพื้นให้เรียบทุกคนเพราะว่าให้ทำงานได้สะดวก แต่ช่วงนี้มันก็เฮ็ดได้แล้วทุกคนเพราะว่าฝนฝนมันบ่มันฝนบ่หลายฝนฝนบ่มีหน้าฝนหน้าฝนยังฝนยังบ่ตกอ่ะนะ แต่ก่อนผมมาถ่ายแต่ที่แรกผมขามมาได้อะนะ มันมันลักษณะบ่แม่นจังซี่ทุกคน มันยังบ่เป็นสภาพจังซี่เลยนี่พอเฮ็ดแล้วมันก็เบิ่งดูดูดีขึ้นนะ เบิ่งงามขึ้นนะถนนรางรถไฟนี่ ทางฝั่งพุ่นเขาก็เฮ็ดคือกัน นู่น ตรงอีกฝั่งหนึ่งของไอ้แม่น้ำแม่น้ำยังนะทุกคนนะ ไฟฟ้าเดี๋ยวผมพาเดินไปลงเขาเอาสายตรงแม่น้ำยังด้วยทุกคน เขารอไหมรอดิดนะนี่ นั่งทำนู่นทำนี่ไหม พามาอัปเดตทุกคนอัปเดตตรงสร้าง โครงสะพานเหล็กข้ามแม่น้ำยังทุกคน ก็ใส่เป็น เชื่อมกำลังเชื่อมกันอยู่ เชื่อมเหล็กหนาสบายนะทุกคนไฟแรงๆเชื่อมไล่ เหล็กบางก็ขาดง่ายนะแต่เหล็กหนาๆเชื่อมไปเถอะ เชื่อมไปเลยเหล็กหนา นะเขาทำได้ไปตรงมาครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน นะ เนี่ยตรงครึ่งเนี้ยยังไม่ใส่ยังไม่ใส่เลยเห็นไหม ทำใส่มาจากตรงนู้นมาแล้วนี่ เอารถแมคโครก็ปรับไง รถเกียรก็มานี่หน่อยคนไหม เกียรก็ลงมานี่ อ่ะ ทำมาครึ่งหนึ่งแล้วคน อ่ะ อ่ะ ทำมาครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้ มาครึ่งหนึ่งแล้ว ปรับปรับทาง นี่ นี่ไงเหล็กที่กองอยู่ อ่ะคนงานก็จะขึ้นอยู่ไง อ่ะ เขาทำไปโอ้มันเป็นครึ่งหนึ่งแล้วนะเนี่ยเขาทำมาเนี่ย นะ นี่ไงเหล็กที่เขาจะทำอีกต่อหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเหล็ก เนี่ยโอ้นะกองเป็นกองอย่างนั้นทุกคนนะเนี่ย ถ้าอีกช่วงหนึ่งมาเนี่ย เนี่ย เป็นแม่น้ำยังทุกคนว่าผมพาเดินไปที่แม่น้ำยังด้วย นี่ไงเหล็กพวกนี้แหละที่จะทำตรงเสาที่ว่าเนี่ยเนี่ย เห็นไหมอ่ะ อืม เสาที่ว่า อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณเจ็ดแปดช่วงทุกคนเจ็ดแปดช่วง เนี่ยเจ็ดแปดช่วงที่จะทำอ่ะ เนี่ย เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าช่วงทุกคน เนี่ยข้ามแม่น้ำยังทุกคน เนี่ย มันเพราะว่า ต่อหม้อสะพานพ่อเขาบอกว่าทำมาหมดแล้วไงแล้วแต่ ขึ้นให้หมดแล้วทีนี้ไล่ไล่ขึ้นโครง ไล่ขึ้นโครง ไล่ขึ้นโครงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ เออคุณไปไล่ขึ้นโครงอย่างเดียวนะ นะ นะ เห็นเลย ก็จะไล่ขึ้นโครงอย่างเดียวทุกคนนะ นะกองหนึ่งนู้น กองเหล็กตรงนึง ไล่ขึ้น มาดูแม่น้ำยังทุกคน มาดูแม่น้ำยัง ข้างล่างมัน ฝั่งนู้นเขาก็ทำอะไรมาก็อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำยังรู้ไหมตรงกันข้ามนะ มันก็ตีเส้นตีอะไรก็ไม่รู้ทุกคน หน้าฝนมาโอ้ทำลำบากทุกคน น้ำมันขึ้นเราจะลำบากเนี่ยเขาลงเขาลงมาเอาทรายที่นี่รถสิบล้อเรื่องแบคโคที่ขุดน่าจะเป็นคันนั้นแหละ ที่ขุดขึ้นมานะ จะน่าจะเลิกทำนะ ตอนนี้แม่น้ำยังยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ไง ไปดูจุดตรงแม่น้ำยังทุกคน เนี่ย ตรงฝั่งนู้นก็ทำอะไรมาก็ไม่รู้ ฝั่งอีกตรงข้ามหนึ่ง อ่ะนี่ตรงแบคโคขุดเห็นไหมขุดเอาดินทรายอ่ะ แล้วขุดเอาดินทรายขึ้นมาเห็นไหม เนี่ย เนี่ย คานสะพานเนี่ยทุกคนเห็นไหม เนี่ยตรงที่ไอ้ รถไอ้แบคโคก็ นะขุดเอาดินนะเอาดินเอาทรายขึ้นไปถมไอ้ รางรถไฟเห็นไหมแม่น้ำยังลดแล้วนะมันฝนไม่ตกไหม ลงไปเยอะแล้ว นี่แหละ คานข้ามแม่น้ำยังทุกคน ฝั่งหนึ่งก็ทำอะไรมาเนี่ยฝั่งแม่น้ำยังข้ามไปไม่ได้ทุกคนน้ำก็ไหลเชี่ยวน้ำยังไหลอยู่เลย แม่โคเขามาขุดเอาดินนี่แหละ ทรายเนี่ยไปเห็นไหมพอเขาขุด เนี่ยรอยแมคโครเนี่ยเรา ขุดตรงนี้ขึ้นไปไหมแมคโครวิ่งลงไป ไปนู่น ก็เลยพามาอัปเดตทุกคนก็ ก็ทำไปได้ครึ่งแล้วช่วงหนึ่งของตอม่อระหว่างตอม่อสองตอม่อ เป็นโครงเหล็กมันเป็นโครงเหล็กไม่ใช่โครง คอนกรีต หลังจากที่ฐานรถหมดแล้วนะ เป็นโครงเหล็ก เพราะตอนตอม่อสะพานก็ขึ้นไปหมดแล้วทุกคน ขึ้นไปเต็มหมดแล้วของไอ้หนองกลุ่มหนองอะไรอีกเนี่ยต่อจากเนี้ยแม่น้ำยังแม่น้ำยังไปเนี่ยก็ก็ต้องเป็นโครงเหล็กเหมือนเดิม ที่จะต่อกันไปอีกนะ ฝากอัปเดตทุกคนอยู่ตรงนี้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองคนเอกผู้อีสานให้ผมสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผม ผมจะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟ ให้ทุกคนได้ชมกัน ทุกช่วงทุกช่วง ทุกช่วง ตรงทำตรงไหนจะอัปเดตทุกคนได้ชมกันฝากกดติดตามด้วยทุกคน เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน สะพานเขาก็ กำลังเชื่อมอยู่นั่นนะ เชื่อมของไอ้เหล็ก ที่ว่าเหล็ก เอามาทำที่ สะพานตั้งเป็น ตัว เสารองรับ คานของไอ้ สะพานโครงสะพาน เรามาวางวางแล้วเชื่อม อ่ะขอจบคลิปอยู่เท่านี้ครับผมว่าขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองก็เด็ด ทั้งคนใหม่และคนเก่าทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณอย่างมากเลยทุกคน ฝากชมคลิปยาวของช่องบ่าวพลทองก็เรียบด้วยนะครับผมเอาขอจบคลิปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม